กูไม่เหี้ยมึงลอยสัตว์เย็ดแม่รถเหี้ยแม่
ไป ได้อีกมันทิ้งไงพี่เล่าดิ
บล็อกสั้นไม่มีเหรอ
พี่เล่าดิ
กูไม่เหี้ยมึงลอยสัตว์เย็ดแม่รถเหี้ยแม่
ไป ได้อีกมันทิ้งไงพี่เล่าดิ
บล็อกสั้นไม่มีเหรอใครเขาใครมึงใช้อย่างงี้ใครสอนมึงว่าใช้บล็อกหัวจอดหัวเทียนใช้อย่างงี้วะ
พี่เล่าดิ
ไม่รู้
มันต้องเป็นบล็อกสั้นกูรู้แล้วทำไมมึงถอดไม่ออกไอ้กูเอาบล็อกกูอย่างงี้ไปถอดได้ไงอ่ะ
บล็อกสั้นอะไร ทำไมอ่ะบล็อกสั้นคืออะไร
มัน เดี๋ยวจะซื้อจากญี่ปุ่นมาให้
มาซื้อญี่ปุ่นนี่นะจะได้ซ่อมวันนี้ไหมเนี่ย
กูไอ้อย่างนี้มันจะไปถอดยังไง
คุยแล้วคุย
มีเปล่าไม่จะได้บอกเขาให้เอามา
มึงฟังนะมันเป็นบล็อกหัวทิ้งงี้แล้วไอ้ตัวขันเนี่ยมันจะสั้นแค่นี้เอง
เออรู้
พอมึงใส่เข้าเนี่ยมันก็กดเป๊ะมันก็หลุดแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ใช่จะได้บอกให้ช่างเขาเอามาอันสั้นน่ะ เออเอาป่ะ ให้เขา bring this one มา The short one. The short one yeah.
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ the short one this one
อ๋อ
short
The small one
อ๋อ this one
เนี่ย
for the plug remover
short this one
small one smaller.
คุย มึงไม่
แม่ปุ้งปังปุ้งปังทั้งคืน
โอ้
ติดสายถักมึงเลย
ไม่มุกก็ถอดได้
จุดจบของสายแข็งครับ นะครับดูแต่ละคนนะครับ
ถ้ามึงไม่มีสายถักเส้นนี้ทำง่ายเย็ดแม่ถ้าสายถักก็ไม่ควรมาไว้ตรงนี้เยี่ยมน่าจะทำ
พูดทำได้ตลอดครับแต่ไม่เคยทำสำเร็จครับ
อ้อมไปทางนู้นมันจะได้ถอดกันง่าย
พังหมดนะครับ ดูไว้นะครับเมืองไทยครับพี่ออสโรตารี่นะครับ กับพี่อาร์ตี้ครับ แม่งชิบหายทุกที่ที่ไปครับ
คอนเทนต์มีทุกวัน
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรอาถรรพ์เลยนะตรงเนี้ย
เมื่อกี้ไง เมื่อกี้แต่ก่อนเนี่ย
ไม่แล้วผมพังแต่ตรงนั้น
แล้วลากมา
ใช่ผมวิ่งมา130แล้วแม่งดับเลยอยู่เลนขวา วิ่งมา130ปุ๊บแม่งดับไปเลยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
พี่เข้าซ้ายทันอ่ะถ้าแช่
ไม่ตั้งแต่หัวโค้งนู่นน่ะแถวๆนู้นน่ะดับอ่ะ แล้วก็ปล่อยไหลไปถึงเนี่ย โบกสารพัด
รถใหม่มาเลย <laughs> ไม่ว่างสักคันหนึ่ง
ไอ้ มึงเดินมาถามอยากให้ใครพังนะมึงให้โน้ตไปนั่งนะพังเลย เลยไล่ก่อนเพราะรถรอมาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย เยอะแม่เพราะอยู่บนทางด่วน อยู่บน จะร้องไห้
สีสันของงานจริงๆ
เย็ดแม่แล้วเมื่อกี้ขอโทษทีนะคนเดียว ที่ดีพวกเพื่อนแม่งมาช่วยกัน
ไหนดูดิฮะนะเอาอะไรมากินบ้างฮะโอ้ นี่เผื่อกินข้าวลิงนะ
เน้นกล้องนะมั้ง
น้ำมันมีไงบอกไม่มีเนี่ยเต็มถังเลยเหี้ย
เออ โอ้ ย นี่คนน้ำมันต์กลับไปเปล่าเนี่ยขนกลับไปเปล่า
เกียร์มีรูโผล่มาขนาดนี้เพราะฉะนั้นมึงวิ่งปุ๊บความร้อนไม่เข้ามาตรงนี้แน่นอน
รูที่ไหน
รูตรงด้ามเกียร์
เขียนบอกไปไอ้เหี้ยรถมึงเนี่ยต้องมีด้ามรูที่ไม่ต้องอุดรู
เพราะฉะนั้นร้อนแน่นอน แล้วมึงว่ามันขับมายังไงและในรถ
นี่พูดถึงรอยอาร์มครับ
ทุกอย่างนี่นะของเต็มรอบตัวเลยอ่ะ
BM 2002นะครับของพี่อาร์มครับ
แต่มีถังยังดีนะมีถังดับเพลิงมึงลองพูดนะถ้ามีที่อะไรปุ๊บนิดนึงนะในรถมันนี่คือเรียบร้อยแน่
บาร์บีคิวเหรอไก่ภูเขาไฟ
ไก่อบภูเขาไฟ มันหยดติ๊งติ๊งติ๊งเลย
เขาก็บอกเดี๋ยวเขาขับรถเปิดกระจก แล้วฝนตกก็เปิดอยู่นะ
ก็ไม่เห็นเหรอที่ตอนนั้นที่กูมองไปบอกว่าไอ้เหี้ยมันจะขับได้วะในรถมันมองกูมองไม่เห็นมันอ่ะเหมือนติดฟิล์มสีขาวอ่ะ แม่งเป็นฝ้าหมดทั้งคันเลย
ไอตอนพี่ภาคอยู่ข้างหลังเขาอะผมเห็นแต่หัวเขาเป็นเงาอะนอกนั้นคือขาวหมดเลย
กูแซงขึ้นมาเฮ้ยมันจะขับได้เหรอวะมันมืดขนาดนั้นสักพักกูรอมันแซงขึ้นมามันเอามือลูบกระจก
เอามือถูก
เอามือถูกกระจก
ทำไมคนเรามันต้องลำบากขนาดนี้
เออ กูถามมันบอกว่ากูถามจริงๆเนี่ย มึงไหวไหมเนี่ยไม่บอกเออพี่อ๋อเนี่ยกูถามนี่ตกลงแค่นี้มึงจะทำเป็นรถแข่งหรืออะไร ทีแรกก็ว่าจะแข่งเลยละพี่แต่ไปมากลายเป็นรถอย่างนี้ละ
เหมือนเขาไม่มีแอร์มานานแล้ว
เอ้ยมีแอร์มีแอร์กูเปิดแล้วแอร์ติด
แอร์ไฟฟ้า
ใช่กูเปิดแล้ว
เรากินข้าวตอนเที่ยงพอดี
เจี๊ยบก่อน ไอ้รถเจี๊ยบ น่าจะขวางไปฟาดร้อยเจี๊ยบนะ
โดนไปนี่เรียบร้อยเลย
เนี่ยเอ็มดีเห็นไหมอีกนิดเดียวโดนท้ายร้อยเจี๊ยบเลยเห็นไหม ไอ้มันต้องเข้าร้อยเจี๊ยบจริงๆอ่ะ
แม่งชั่วจริงๆเลย ดูดิดูลายดิดูดิ
มันต้องฟาด2 3 6 วาล์วตามหลักอย่างนั้นน่ะ
ไม่ไปบ้านแตงครับบ้างก็ดีนะบ้านแตงอ่ะบ้านแตง
ไม่ได้เข้า 2.3แม่งร้อยแม่ง
ผมขออนุญาตนะผมมีอัดเป็น
กิโลอะ
วิดีโออยู่ครับ
โอเค
ช้าๆนะครับ